เปิด22,000
ตกตัวละหมื่น 11,000แม่สาวเล่เนาะ แม่สาวเล่ยายเพิ่นมาจากเขากล้องเพิ่นงามมากเพิ่นก็เลยมาจากเขากล้อง <laughs> หัวหลอดเว่าถือความ เพิ่นเป็นนางสาวไทยเก่าเพิ่นก็เลยมาจากเข้ากล้อง ตัวละ11,000นะครับ เล่นะครับเล่ เล่กระเทินเนาะ เล่กระเทินตัวนี้ก็สวยครับเกี้ยงเก่าดีนะ แม่สาวดีแต่ว่ามันเป็นแม่สาวเท่านั้นละ เห็นเมื่อกี้ทั้งคุณพ่อเพิ่นแจ้งบอกว่าตลาดนี้เขาจะเลื่อนบ่ เลื่อนเป็นวันศุกร์วันเดียวเด้อพี่น้องต่อไปเอามาขายวันศุกร์ทีเดียวเลยเห็นเขาว่าเมื่อกี้คุณพ่อเขาแจ้งมาเมื่อกี้ ถ้าเจอวันศุกร์มันก็จะเจอส้มปล่อยเราส้มปล่อยมันเป็นตลาดใหญ่มันจะมีคนไปขายเหรอ ผมก็พูดตามเนื้อผ้านั่นแหละครับ แต่เขาก็ซื้อกันวันพุธแล้วพ่อเนาะ เขาขายวันพุธเหมือนเดิมใช่ไหม เออพฤหัส
ต้องปล่อยเข้าพฤหัสออกศุกร์ แต่ที่ไหน
ไม่ใช่ตลาดนี้ถ้าเกิดว่าตลาดนี้เขาเลื่อนเป็นวัน
ทีนี้เขาเป็นวันศุกร์
ถ้าเป็นวันศุกร์เขาต้องตลาดนี้ก็ต้องเลื่อนไปเป็นวัน พุธตอนเย็นบ่
ตอนพุธตอนเย็นออก
พุธตอนเย็นเข้าเนาะ มันก็จะเป็นวันพุธวัวเข้าเร็วขึ้นมา ใช่ไหมล่ะถ้าเจอวันศุกร์มันก็ไปชนกับส้มปล่อยนี่ส้มปล่อยมันตลาดใหญ่ ตัวนี้ตัวละ11,000นะครับ เห็นก็แจ้งว่าตลาดนี้จะเลื่อนเป็นวันพุธตอนเย็นๆนะครับ ออก พฤหัสก็อาจจะไม่มี นอกจากวัวตกหล่นเลื่อนไปเลื่อนมางง มาที่ระยะยายโทรศัพท์
โทรศัพท์
ยาย
086
086
132
132
1149
1149ตัวละ11,000 10,000ได้บ่ตัวละหมื่นได้บ่ได้ โทรมาเอาเนาะ โทรมาต่อเอาเนาะ ถ้าตัวละหมื่นได้ไหม
ไอ้นี่บอกราคาขายเลย
ขายเลยเนาะมองขายเลยหมื่น ตัวนี้ใช่ใครนี่ของใช่ปะ
ของยาย
ของยายปะ
จ้า
ลูกแม่แม่ลูกตัวนั้นยายเท่าไหร่นะยายนะ
จ้า
เท่าไหร่ครับนะ
17,000จ้ะ แม่ลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมีย 17,000เด้อพี่น้องเด้อ เป็นวัวไทยบ้าน ลูกแล้วกับลูกตัวเมีย ปึ๊บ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 ปุ่นโอ้ โอ้ไม่ให้ดูลูกเลยวะ17,000แต่ว่าตำหนิมันก็คือกลางหน้าผากเลยเด้อพี่น้อง <laughs> ตำหนิของวัวมันก็มีกลางหน้าผากนั่นแหละทาแป้งกลางหน้าผากเลยนะครับ17,000 17,000วัวแม่แม่ลูกลูกแม่
ได้จ้ะต่อรองได้
17,000ต่อรองได้ นี่แม่นบ่นี่งบผูแม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่บ่ ตัวนี้ใช่ไหมนี่
บ่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
เพิ่นขายแล้วมั้งตัวนี้
ยังจ้ะเขาว่า
เขาว่า20,000บ่20,000เท่าไหร่
25,000
เป็นวัวเนื้อ ส่งประมาณนี้ครับ ตลาดวายแล้วพี่น้องครับวายเขาเข้าขายแต่เมื่อวานแล้วล่ะมาคุณยายใส่โทรศัพท์มาเบอร์วัวแม่ลูกลูกแม่เมื่อกี้ ของยาย
098
098
386
386
2158จ้ะ
2158นี่ประมาณนี้แหละพี่น้องครับ ก็แจ้งนิดหนึ่งคือตลาดนี้เขาจะเลื่อนเป็นวัน วัวเข้าวันพุธตอนเย็น วันพฤหัสอาจจะไม่มีเนาะเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ เลื่อนไปเลื่อนมานะสับขาหลอกไงเจ้าของสนามนี่ โอ้ย เอาไม่เป็นไรครับวิถีชีวิตของเกษตรกรสู้กันไป วิถีชีวิตของ คนตลาด วัวตลาดวัวแต่ว่าตลาดนี้วัวเข้าน้อยควายเข้าน้อยนะครับจะเปลี่ยนมาอีกแล้ว เดี๋ยวไปดู ฝั่งนี้เขาจะขายกันยังไม่รู้นี่ เขาขายแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วพี่น้องครับตัวนี้ไปอุทัยแล้วพี่เนาะ เต็มรถอายะเลยพี่น้องครับโอ้ คือตลาดนี้ ควายก็ได้อยู่ครับแต่ว่าเขาซื้อตอนเย็นนะ ได้กี่ตัวพี่นะ ได้เยอะไหม30บ่เฉลี่ยตัวเท่าไหร่พี่
โอ้มันมีแม่ลูกมีอะไรมันหลายราคา
เฉลี่ยประมาณ ผมจะได้แจ้งลูกทีมลูกขายในช่องผมนะว่าให้เอามาขายอย่างนี้นะ
นู่นต้องไปถามลูกพี่นู่นอยู่ไหน
เออ
ยังไม่เต็มรถน่ะต้องไปหาอีก
หาอีกใช่ไหมอันนี้30บ่รถหนึ่งนั้นได้กี่ตัว
40 กว่าครับ
รีบหนึ่งตัวได้40บ่ อันนี้เข้าไปยืนคอกบ่หรือยังไงพี่เข้าไปยืนคอกหรือไปขนต่อ ขายต่อใช่ไหม นี่แหละพี่น้องครับไป อันนี้30ตัวยังไม่เตรียมรถเนาะ พิกัดต้อง40บ่
40 กว่า
เออ ครับครับครับ โชคดีนะพี่เด้อโชคดี ไปต่อนี่ เข้าไหนต่อ
ไทย
ไปอุทัยเลยใช่ไหม
ไม่นอนแล้วนอนเมื่อคืนแล้ว
เออเขาซื้อขายแต่เมื่อวานแล้วพี่น้องครับ กลับแล้วยังไม่กลับครับพี่น้องเจอวัวแยกลูก18,500เนาะ
ครับ
เออโอ้แต่เขาจะเขาแหลมนิดนึงเด้อพี่น้อง นี่เขาเรียกหาลูกแล้วเขานะ18,500
เอ๊ะ
วัวมีหนึ่งลูก
มัดไอ้คนเอง
สวยสวยเดินได้แข้งขาไม่มีตำหนิเนาะเดินวนให้ดูเดินประกวดนางงามก่อนสูง
สูง 135
135เนาะ ลูกเราเป็นตัวไหนเนาะเรียกไปนี่
ลูกประมาณ3 ตัว
ลูก3ตัวเลยเนาะ18,500ครับ โอ้เขาท่าเขาท่าเขาท่าเบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์เจ้าเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับเบอร์พี่เดียวกันอยู่บ้านไหนล่ะพี่
ผิวดีบ้านตะโนดหมู่5ตำบลระแงอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์
บ้านตะโนดตะโนด ตะโนดนี่ ตะโนดตรงนี้ป่ะ
ตะโนด
นี่ตะโนดอยู่ตรงนี้
ตะโนด ตำบลระแงง
โอ้ เออตะโนดน้องแงงหน่อยนึกว่าตะโนตะโนตะนาวไม่ใช่เนาะ
ตะโนดโตนด
18,500
ไงผิวดีครับตัวนี้
ผิวดีเนาะ อันนี้คือเขา งวกนี่คืองวกหาลูกเขานะนี่เขาแยกลูกไปเนาะ
อยากลูกไว้ลูกมันตัวผู้
วัวแยกลูกไป โอ
ลูกมันขาใหญ่นะก็เลยเขาขอเอา
้ ขาใหญ่เขาเลยซื้อ แสดงว่าลูกแม่เขาส่งลูกงามเนาะ วัวอย่างนี้มันดีอย่างหนึ่งพี่น้องครับมันสูงมันยาวมันใหญ่อย่างนี้เนี่ยพอลูกมาลูกมันใหญ่ตามแม่มันนะมันได้ตามแม่มันนะนี่เขาจะดูในหอยเขาจะเลือกอย่างนี้นะ ขามันใหญ่เนื้อมันอยู่ที่ขาเนี่ยแหละ แต่วัวสี่เหลี่ยมเมื่อกี้เนี่ยเนาะมันขามันน้อยเนาะ <laughs> ขามันจ่อยคำว่าสี่เหลี่ยมคือสี่เหลี่ยมมันขาจ่อยวะตาลาหนังแต่ก่อนเนี่ย เอาตัวนี้สวย
ใน30,000นะ อันนี้โค้งมันไง
พวกมันใหญ่ วัวเมียกลูก ไปย่อลูก อ้าวเดินได้เดินได้ดีเอาให้มันพี่มันกลับแท้มานี่กลับแท้บันตะโนเนาะกลับแท้ละ ไปละครับ
เรื่องพี่ฟังผมจบก่อนกรุณาฟังให้ห้อยจบก่อนว่า เวลาพี่ทำอะไรพี่ก็ให้เทียบมาจาก อาทิตย์หนึ่ง ไม่ใช่ว่าถือวิสาสะเอาแต่พวกท่านที่คุม
เปลี่ยนวันใหม่เหรอพี่
อะ
เปลี่ยนวันใหม่บ่
เปลี่ยนเป็นวันนี้นะครับ
เปลี่ยนวันไหนครับ
เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวออกไปเลยนะทีวีไปเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ วันไหนครับวันไหนพี่
คือเราเปลี่ยนเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์เข้าตี
วันศุกร์
4แล้วก็ ออกวันศุกร์ เวลา 10 โมงเช้า
วันศุกร์10 โมงเช้า
ครับทีนี้คือเราไม่ต้องมาค้างคืน
ครับ
ถ้ามีการค้างคืนแบบวันพุธพฤหัสใช่ไหม
ครับ
พอวันพุธตอนเย็นพวกที่เข้ามาก็มาขอกันออก
อ๋อ
ถ้าเราไม่ให้ออกก็หาว่าตลาด บีบบังคับไม่ให้เราออก
ครับ
แล้วก็มีเหตุผลแจ้งหนึ่งพ่อป่วย แม่ป่วยญาติตายอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ครับคือมีการโกหกกันอย่างเดียวเพื่อต้องการที่จะออก
อ๋ อ จะออก
ครับทีนี้ทางตลาด ทางตลาดก็ไม่อยากให้ออกถ้าออกไปในวันพุธเนี่ยตลาดมันจะล้าง
อ๋อ
แล้วคนซื้อเขามาซื้อเขามานอนรอได้
ครับ
ใช่ไหมครับและคนขายเนี่ยอยู่ไม่ได้อะทำไมท่านถึงมาอยู่เพราะว่าเพชรบุรี4 จังหวัด4 อำเภอเขาเข้ามานอนซื้อ เขาก็นอน
ครับ
วันพุธแล้วก็ไปออกวันพฤหัสช่วงเช้า
อ่า
แล้วคนขายอ่ะทำไมไม่อยู่เหมือนเพชรบุรีเขาก็มาจากต่างจังหวัดใช่ไหม
เหตุผลเขา
อย่างอุทัยธานี
ครับ
ท่านก็วิ่งมาไกลนะ
ครับ
กับเพื่อจะมาซื้อวันพุธ
ครับ
แล้วพอถึงวันพุธเนี่ย ท่านก็ออกโดยพลการเลยเพียงแต่เราตั้งกฎไว้ท่านก็ยังมาฉีกกฎของเรา
เอาสรุปคือ
สรุปคือเราเปลี่ยนวันครับ
เปลี่ยนวันที่วัน
เป็นวันเริ่ม14วันศุกร์ที่14 ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ ครับ อ๋อ
เข้าเวลาตี 4
ครับ
แล้วก็ไปออก 10 โมงเช้าของวันศุกร์เป็นตลาดวันเดียวนะครับ
อ่า
นะ
ใส่เบอร์โทรศัพท์ให้ผมนิดนึงคุณพ่อ
084
084
460
460
1056
1056โทรมาสอบถามเนาะพ่อเนาะ
ครับ สอบถามได้ครับครับผม
สอบถามได้ครับ ขอบคุณไรครับ
ครับผมครับ
เปลี่ยนวันนะครับผมตามที่คุณพ่อสนามเพิ่นแจ้งมาเมื่อกี้ครับ